มีชีวิต Basic minimum needs นะ มีแค่นั้นจริงๆก็พอแล้วละ พระพุทธเจ้าสร้างสังคมพระขึ้นมา สังคมพระเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ว่าอยู่ยังไงแล้วพอ พวกเราไปบิณฑบาตมา ข้าวไม่พอก็มีแม่ครัวช่วยทำให้ เราก็ยังฉันได้วันละครั้งอยู่งั้นนะ ก็ได้แค่นั้นนะ อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ จีวร ชุดหนึ่งชุดหนึ่งหลวงพ่อใช้ตั้งหลายปี ไม่ได้สิ้นเปลือง ถ้าเราอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ต้องเป็นหนี้ อยู่อย่างสบายๆ ถ้าเป็นโยม มีเสื้อผ้าสองชุดสามชุดอะไรแค่นี้ก็พอแล้ว กินไม่ต้องไปกินหรูหราอะไรกินอาหาร พออยู่ได้ไม่สิ้นเปลืองมาก พยายามฝึกตัวเองให้รู้จักพอ วิธีที่จะฝึกให้พอนะคือคอยรู้เท่าทันใจของตัวเอง ตรงที่ไม่พอนะเพราะความอยากมันมาก ความอยากมันครอบงำเรา งั้นเราหัดรู้เท่าทันใจของเราไว้ ใจมันมีความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันมัน ถ้าเรารู้ทันตัณหา คือความอยาก ที่เกิดขึ้นในจิตใจเรา พอเรารู้ทันนะตัณหามันเป็นโลภะมันเป็นกิเลส ตรงที่เรารู้ทันคือเรามีสติ ตัณหามันจะดับ พอความอยากมันดับแล้วเนี่ย จิตมันจะมีสติมีปัญญาขึ้นมานะ จิตเป็นกุศลแล้ว มันก็จะรู้ อะไรควรอะไรไม่ควร ไม่ใช่ทำตามอยากไปเรื่อยๆไม่รู้จักลิมิต งั้นชีวิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ จนตลอด มีเงินเดือน ตั้งหลายหมื่นหรือมีเงินเดือนเป็นแสนก็ยังเป็นหนี้อีก เพราะบริโภคเกิน แต่ถ้าเราภาวนาเป็นเราวัดใจตัวเองเลย ความอยากมันเกิดเราห้ามมันไม่ได้หรอกแต่เรารู้ทันมัน ความอยากนี้สมเหตุสมผลไหม ถ้ามันไม่สมเหตุสมผลนะสติเราระลึกรู้ไปที่ความอยากมันดับแล้ว สติปัญญามันก็พิจารณา ควรทำหรือไม่ควรทำตามที่มันอยาก พิจารณาดู